สาวคนนี้ใส่เสื้อผ้ากั๊บร้อยเกลียวผ่านลำแสงเลเซอร์ด้านบนอย่างนุ่มนวลเลิกเข้าใจผิดว่าเธอไม่ใช่ครูสอนโยคะนี่มันจอมโจรชัดๆเธอปิดตาของเธอภายใต้การแนะนำของสหายผ่านชุดของการจัดการที่เครียดในที่สุดก็ได้หน้ากากที่เราเพิ่งเห็นคือการปฏิบัติอีกไม่กี่วันพวกเขาจะขโมยหน้ากากมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์มองไม่เห็นรังสีอินฟราเรดรอบหน้ากากและพวกเขามีเวลาเพียงสาม นาทีหมดเวลาก็ขโมยหน้ากากไม่ได้แถมยังเผชิญชีวิตติดคุกผู้หญิงที่ชื่อ จินไม่กี่วันที่ผ่านมายังเป็นสมาชิกของบริษัทประกันล่าสุดภาพวาดมูลค่า สี่สิบ ล้านเหรียญถูกขโมยไปหัวหน้าของเธอบอกให้เธอสอบสวนโจรจากประสบการณ์ของเขาจินกำลังเล็งชายชราคนหนึ่งเพราะทุกครั้งที่มีการโจรกรรมครั้งใหญ่พวกเขาทั้งหมดเห็นร่างของเขาสอบสวนเขาเป็นเวลาห้า ปีแต่ยังไม่พบหลักฐานการก่ออาชญากรรมของเขาคิดแผนไม่กี่วันต่อมามีหน้ากากมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์กำลังจะถูกจัดแสดงแน่นอนแม็กสนใจมันโดยได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาจินขับรถตามไปเขาเข้าบริษัทออกไปไม่นานไม่ได้สังเกตอะไรผิดปกติจินไปด้วยมือเปล่าเท่านั้นแต่หลังจากที่จินกลับมาที่โรงแรมจากนั้นฉันก็พบว่าข้าวของของเขาถูกขโมยกลางดึกแม่ก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องของเธอแม็กเป็นคนขโมยของของเธอแล้วถามจินว่าตามเขามาทำไมจินได้ตอบกลับฉันอยากได้หน้ากากกากากาต้องการร่วมมือกับคุณติดตามเขาเพราะอยากดูว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนแม็กขายเครดิตท้าทายเธอให้เธอขโมยสงครามทหารโบราณแทนเขาจินไปร้านขายของเก่าแกล้งเป็นบอกอยากซื้อแจกันแล้วให้บัตรปลอมแก่เจ้านายเจ้าของร้านรู้ทันทีว่าบัตรมันเป็นของปลอมตั้งแต่แรกเห็นดึงมีดเล่มเล็กออกมาแล้ววางบนคอเธอจินฉวยโอกาสจากเวลาที่ไร้ที่พึ่งของเขาตีหัวเขาด้วยภาพสเก็ตทุบแจกันทุกครั้งหลังจากที่แม็กรู้เรื่องนี้เขาก็โกรธปล่อยเธอไปเล่นเกมแต่จินก็หยิบฟิล์มออกมาอย่างมีความสุขเมื่อแจกันแตกในโถมีม้วนฟิล์มที่ทำให้เธอเข้าใจทุกอย่างที่สำคัญไม่ใช่แจกันและฟิล์มม้วนนี้เป็นแผนที่พิพิธภัณฑ์ที่ซ่อนหน้ากากทองคำมีเพียงมันเท่านั้นที่คุณจะสามารถเริ่มแผนการขโมยได้นอกจากจะต้องฝึกทุกวันถึงจะผ่านเลเซอร์ได้พวกเขายังต้องทำระเบิดของตัวเองพื้นที่ระเบิดและทิ้งระเบิดต้องคุมแม่นๆในช่วงเดือนของการฝึกแม็กค่อยๆสูญเสียความระมัดระวังจินยังบอกอีกว่าเพจ สี่สิบ ล้านเหรียญถูกขโมยไปเมื่อไม่กี่วันก่อนจริงๆแล้วเธอขโมยมันพอได้รูปมานางไปใช้งานวางไปรษณีย์ให้ผู้ซื้อได้ยินอย่างนี้แล้วแม็กก็เชื่อในความแข็งแกร่งของจินมากขึ้นไปอีกคนสองคนสวมชุดที่เป็นทางการเข้าร่วมนิทรรศการหน้ากากทั้งสองมาหน้าหน้ากากที่คำนวณตำแหน่งแม็กแกล้งแต่งตัวให้จินใช้โอกาสในการวางเครื่องติดตามบนพื้นหลังจากนิทรรศการจบลงทั้งสองนั่งบนแพและลงมาใต้สะพานแล้วโดดลงน้ำเลื่อยลูกกรงใต้น้ำไปที่ใต้พิพิธภัณฑ์พึ่งพาเครื่องระบุตำแหน่งเพื่อกำหนดตำแหน่งเฉพาะของหน้ากากอย่างรวดเร็วจากนั้นวางระเบิดที่ทำเองไว้ด้านบนการจัดเวลารอจนกระทั่งนาฬิกาตี ยี่สิบสามนาฬิกาเพื่อเปิดใช้งานระเบิดขนาดกลางระเบิดเป็นรูเล็กๆขนาดเท่าอิฐปั๊มแม็กดันกระเป๋าเอาน้ำแข็งแล้วใช้ปั๊มดันขึ้นไปที่พื้นด้านบนจินคลานขึ้นไปเตรียมปล้นหน้ากากทองคำมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในสายตาผ่านทิศทางระยะไกลของ แม็กจินทีละขั้นตอนหลีกเลี่ยงเลเซอร์เพื่อเข้าสู่หน้ากากเธอป้อนรหัสที่เธอถอดรหัสมาก่อนแผงกระจกป้องกันจางหายไปเธอดึงกริดกำบังออกมากดเซ็นเซอร์ด้วยแรงด้านล่างพร้อมกันค้างไว้หลังจากห่อมาร์กแล้วเธอเอาหมากฝรั่งออกจากปากของเธอกรีดร้องบนเซ็นเซอร์แต่ยามประจำได้ยินเสียงดังไปทางนี้โชคดีที่จินหนีทันเมื่อยามเห็นหน้ากากทองคำถูกแทนที่ด้วยหน้ากากป้องกันแก๊สพิษแล้วรีบแจ้งเตือนทุกคนขึ้นลงพิพิธภัณฑ์เตรียมรับมือเหตุฉุกเฉินทันทีเมื่อถึงจุดนี้จินก็สามารถหนีผ่านท่อได้ใครจะคิดว่าเธอเพิ่งส่งหน้ากากให้ แม็กจากนั้นเขาก็กดหัวของเธอลงไปในน้ำปรากฏก่อนลงมือทำผ่านเครื่องดักฟังแม็กได้ยินว่าจินติดต่อกับหัวหน้าของเขาที่ต้องการจับกุม แม็กจินอธิบายว่าเป็นเพียงแผนการเลื่อนกองทัพกับผู้บังคับบัญชาและจุดประสงค์ของเธอไม่ใช่แค่หน้ากาก ห้าพัน ล้านชิ้นเป็นรายการใหญ่มูลค่า แปดสิบพัน ล้านดอลลาร์ภายใต้มนต์เสน่ห์แห่งเงินแม็กไว้ใจเธอชั่วคราวทั้งสองเดินทางไปเหลียวหนิงการปล้นครั้งนี้เป็นธนาคารมี แปดสิบหก ชั้นในตึกแฝดนี้แต่ถ้าจะขึ้นข้างบนต้องมีสอง เงื่อนไขประการแรกคือการได้รับเรตินาของประธานาธิบดีแม็กบอกไม่เป็นไรให้คนจงใจฉีดสารเข้าตาประธานเขาได้รับบาดเจ็บและจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจตาระหว่างการรักษาซ้ำของจอประสาทตาประการที่สองหนังสือเดินทาง แปดสิบหก ชั้นของธนาคารต้องใช้หน้ากากทองคำเพื่อการค้าสามารถรับได้อย่างราบรื่นสุดท้ายก็ต้องใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของธนาคารธนาคารจำเป็นต้องปิดคอมพิวเตอร์เป็นเวลา สามสิบ วินาทีทุกวันเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยแค่แฮกระบบจุดนี้สามารถถอนเงินจากธนาคารได้ แปดสิบพัน ล้านดอลลาร์ไม่รู้ว่ามีค่าหรือเปล่าหลังจากวางแผนอย่างละเอียดแล้วแม็กในชุดนักข่าวกำลังสำรวจภูมิประเทศในบริเวณใกล้เคียงแล้ววางแผนการปล้นอิงจากแผนที่โครงสร้างโดยรอบของธนาคารพวกเขาวางแผนที่จะดำเนินการในวันปีใหม่ในช่วงเวลานี้จินค่อยๆตกหลุมรักกับเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของ แม็กในเวลานี้หัวหน้าของเธอมาหาเธอบอกให้เธอประสานกับภายนอกเพื่อจับ แม็กแต่จินปฏิเสธทันทีเพราะงานยังไม่เริ่มแม้อยู่เบื้องหน้าเพียงหน้ากากหลักฐานแห่งอดีตยังได้แลกเปลี่ยนกับบอสอีกตัวไม่ใช่เวลาที่จะจับแม็กอย่างแน่นอนวันปีใหม่กำลังจะมาถึงทั้งสองสวมชุดทางการเข้าไปในลิฟต์ของตึกแฝดใครจะคิดว่าตำรวจในห้องตรวจเห็นหน้าชัดเจนเมื่อจินไม่อยากจับ แม็กแล้วคนในบริษัทก็โทรแจ้งตำรวจแต่ดูเหมือนเขาจะเข้าใจทุกอย่างแล้วเขาตรวจสอบนาฬิกาแล้วพบว่าเหลือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที นอเขาเริ่มอุปกรณ์ทันทีให้กล้องวงจรปิดหยุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีจากนั้นทั้งสองก็กลับไปที่ลิฟต์ใส่บัตรผ่านขึ้นชั้น แปดสิบหก แค่เดินเข้าไปในโถงทางเดินจินหยิบกระป๋องหมอกออกมาสองกระป๋องเลเซอร์บนพื้นก็ปรากฏขึ้นเช่นกันแม็กกอดเอวเล็กของจินแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยกันเอาชนะกับดักเลเซอร์ได้สำเร็จไปที่รหัสผ่านจินแล้วใช้ฝ่ามือสร้างเส้นทางตามป้าย ปรากฏเปิดโกดังหลักสำเร็จจินสวมแว่นกระจกตาประธานาธิบดีหลังจากยืนยันคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องก็ค่อยๆลุกขึ้นเนื่องในโอกาสที่ธนาคารปิดทำการทั้งหมดเป็นเวลา สามสิบ วินาทีจินหยิบคอมพิวเตอร์ออกมาแล้วเสียบเข้าไปในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายโอนเงินแปดสิบดอลลาร์พันล้านเข้าบัญชีของเธอทั้งสองกอดกันอย่างตื่นเต้นใครจะคิดว่าจินบังคับให้เขาดึงปลั๊กผิดเปิดใช้งานการแจ้งเตือนธนาคารประตูเหล็กรอบๆหนีการปิดแน่นทั้งคู่ถูกล็อกไว้ข้างในแม็กเตะเก้าอี้ขวางประตูทั้งสองวิ่งผ่านช่องว่างเพิ่งขึ้นลิฟต์หัวหน้าห้องควบคุมสั่งปิดลิฟต์ทันทีแม็กพยายามเปิดประตูลากจินออกใครจะคิดว่าตำรวจในศาลกลับรู้ยิงระเบิดควันใส่พวกเขาทั้งสองสามารถวิ่งถอยหลังได้เท่านั้นพยายามถอยโดยบันไดแต่ตำรวจข้างล่างก็ล้อมเมื่อสุดทางทั้งสองก็วิ่งกลับไปที่ทางเดินตอนนี้แม็กเครื่องนี้มีความคิดที่ดีเขาจงใจทุบกล้องข้อมูลตำรวจก็หายไปออกคำสั่งให้ปิดล้อมทางออกฉุกเฉินทุกแห่งในภาคใต้โดยทันทีแม็กไม่ว่าจะเป็นการคาดเดาโดยตำรวจเขาบอกให้จินกลั้นหายใจทั้งสองวิ่งเข้าหาควันพิษตำรวจผิดหวังแน่ไม่มีใครอยู่ในม่านควันพิษทั้งสองข้ามพื้นควันพิษไปที่สะพานระหว่างหอคอยทั้งสองแค่ข้ามสะพานไปช่องระบายอากาศฝั่งตรงข้ามจะรอดไหมเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นต้องข้ามทางเดินที่มีชื่อเสียงทั้งคู่ค่อยๆเหยียบเชือกเมื่อเขาสูญเสียฐานรากเขาจะตกจากที่สูงหลายร้อยเมตรในขณะนี้สายเคเบิลขาดโดยอัตโนมัติโดนไล่ออกทั้งคู่ในเวลาที่เงินพันพันล้านห้อยอยู่บนเส้นผมปลายสายเหล็กติดอยู่ในช่องว่างพวกเขาเก็บไว้เพียงชีวิตเดียวทั้งคู่เดินตามเชือกต่อไปในที่สุดก็หล่นลงมากลางสะพานจู่ๆก็มีลำแสงมามันคือเฮลิคอปเตอร์ตำรวจทั้งสองรีบวิ่งไปที่ประตูระบายอากาศตำรวจสั่งจับเป็นจึงไม่มีใครกล้าบีบคั้นเขาจึงได้แต่ไล่ตามสู่ท่อระบายอากาศแม็กดึงร่มชูชีพเล็กๆออกมาจากกางเกงแล้วสวมให้ จินบอกให้เธอไปก่อนแม้จะยืนได้เพียงคนเดียวคนที่เคยรุนแรงเท่าเขาให้จินมีโอกาสมีชีวิตอีกครั้งพรุ่งนี้ยังมีนัดกับเธอตอนหกโมงเช้าที่สถานีขนส่งก่อนจากกันเขาหอมไหล่จินแล้วผลักเธอลง
了下去。
หกโมงเช้าของวันถัดไปจินเป็นทุกข์และรอคนเดียวที่สถานีขนส่งแต่ไม่มีวี่แววของแม็กตลอดไปเมื่อเธอหมดหวังแม็กปรากฏตัวออกมาจากการครอบครองเธอรีบวิ่งไปหาเขาอย่างตื่นเต้นอย่างไรก็ตามเขายังมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเขาเขาหยิบเอกสารประจำตัวออกมาและเป็นทีมนักสืบจินถูกจับฐานขโมยเงินจำนวนมากจินถามแม็กอย่างงงๆว่านี่มันเรื่องอะไรกันปรากฏว่าแม็กโดนตำรวจจับเมื่อสองปีก่อนเพื่อค้นหาหลักฐานพฤติกรรมอาชญากรรมของจินทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะจับตัวเธอจินหมดหวังไม่ใช่เพราะโดนจับแต่เพราะโดนคนที่เธอรักหลอกลวงแต่แม็กก็บอกให้เธอหันหลังกลับยัดซองจดหมายในกระเป๋าให้เธอข้างในมีวีซ่าและบัตรเครดิต ยี่สิบพันล้านดอลลาร์รถไฟจะผ่านไปในหนึ่ง นาทีคุณควบคุมฉันเพื่อใช้โอกาสที่จะหลบหนีเขาไม่เคยทรยศเธอเพราะทางนี้เท่านั้นเท่านั้นที่สามารถช่วยจินหนีการจับกลุ่มรถไฟวิ่งผ่านสิ่งที่ทำเธอดึงปืนออกมาเพื่อควบคุม แม็กหนีขึ้นรถไฟสำเร็จตำรวจคนอื่นรีบไล่แต่ประตูรถไฟปิดพวกเขาแค่ต้องไล่ล่าไปยังสถานีต่อไปตอนนั้นเหลือแค่นักสืบกับแม็กเท่านั้นที่สถานีรหัสดึงชิปออกข้างในมีเงินยี่สิบ ล้านนักสืบเข้าใจความหมายเอาชิปไปและจากไปแม็กนั่งอยู่คนเดียวที่ป้ายรถเมล์เขารีบนำสิ่งที่เขามีทั้งหมดไปให้ จิน แล้วเขาก็ไม่เหลืออะไร ในอนาคตเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรยังคงเป็นปริศนา ช่วงนี้รถลาผ่านไปอีกแล้ว จินปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง จินรักแม็กมานานแล้ว เขาคือสมบัติล้ำค่าที่สุดของจิน คนสองคนกอดกัน ร่วมกันสัญญาว่าจะไปแอฟริกา ที่นั่นเป็นภารกิจต่อไปของพวกเขา มีบางอย่างที่มีมูลค่ามากกว่า แปดสิบ พันล้านดอลลาร์ หนังได้จบลงแล้ว